เรื่องที่สองครับที่อันนี้ผมแพ้นะครับตรงนี้แต่ผมเรียนท่านที่ผมแพ้อีกเรื่องหนึ่งคือ การที่ ถอดเครื่องแบบชุดนักเรียนออกแล้วร่วมเพศ และมีเพศสัมพันธ์ผมไม่ให้ผ่านครับ ชุดนักเรียนนะครับแล้วก็ปักตัวอักษรโรงเรียนด้วยแต่ว่าผมเชื่อว่าตัวย่อนั้นตัวปลอม
รปชครับ
ตัวปลอมอะ แต่ว่าชุดนักเรียนเป็นผู้หญิงครับ ถอดเสื้อผ้าเด็กออกแล้วเอาเด็กขึ้นไปบนเตียงไง ผมไม่ให้ผ่าน ถ้าท่านจะเปลี่ยนเป็นว่า เด็กไม่ใส่เครื่องแบบก็ได้มาชุด ปกติก็ได้อันนี้ผมอาจจะให้ผ่านได้แต่นี่ผมไม่ให้ผ่านผมถือว่าเด็กชุดนักเรียนศักดิ์สิทธิ์สำหรับผมนะ ผมไม่ยอมให้เด็กทำในชุดนักเรียนนะถึงแม้ว่าความจริงในบ้านเมืองมีอยู่ก็ตาม สองจุดที่ผมขอให้เปลี่ยน แต่เมื่อท่านยืนยันไม่เปลี่ยนผมไม่มีทางออก นะครับอันนี้ก็กราบเรียนนะแล้วบางท่านนะครับที่บอกว่าอยากให้ลูกดูด้วยถ้ามีลูกแต่ท่านยังไม่มีลูกหรอกครับผมบอกให้ที่ท่านพูดเนี่ยท่านไม่มีลูกหรอก อย่าว่าลูกเลยครับแม่ท่านก็ดูไม่ได้ ผมเนี่ยวันนั้นไปดูหนังเนี่ย ลูกผมอายุ25ครับ ผมดูหนังได้สัก 3-4 นาทีผมบีบีผมก็ทันสมัยนะครับบีบีเป็นนะครับ ปรากฏว่าลูกออกไปก่อน5 นาทีแล้วครับ ดูไม่ได้ครับก็ไม่เป็นไรก็ถูกเขาดูไม่ได้ก็ออกไปก็เราจะต้องการ20 ปีก็ท่านก็อยากให้มีเรตติ้งนะครับ และที่บึกกว่าเด็ก ลูกผมอีกก็คือไอ้ตำรวจที่รถนำผมขับรถนำผมท่านไปลองดูก็ได้เดี๋ยวผมลงไปอันนี้บึกมากเลยตัวใหญ่เป็นผู้ชายไปอ้วกครับ ดูหนังท่านแล้วเข้าห้องน้ำไปอ้วกครับ ดูไม่ได้ มันก็เป็นสิทธิของเขาก็ ท่านก็บอกว่าคนไม่ดูก็อย่าดูนี่ก็ถูกนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมเรียนนะครับ ด้วยสองเรื่องที่ผมว่านะเมื่อผมถือมาตรฐานทางศีลธรรมอยู่นะครับ ผมไม่ผ่าน ผมคุ้มครองเด็กด้วยนะครับและจำกัดสิทธิเด็กไหมจำกัดสิทธิเยาวชนไหมผมจำกัดแน่ครับ และท่านครับอย่าโลกไม่แตกหรอกครับ ตั้งแต่มีกฎหมายฉบับนี้มานะครับเราเพิ่งแบนหนัง2 ปีที่ผ่านมาเราแบนหนังเรื่องเดียวครับ แบนหนังเรื่องเดียวเท่านั้นเองครับทำให้เป็นศิลปะได้อย่าทำเป็นลามก
ต้องเรียนว่าต้องขอนิดนึงนะครับพอดีเมื่อกี้นี้
ครับ เชิญครับ
ท่านรัฐมนตรีได้พาดพิงถึงนะครับพอดีจะซ้อมเผื่อได้เข้าไปในสภาบ้างนะครับใช้สิทธิพาดพิงนะครับท่านรัฐมนตรีขอด้วยความเคารพนะครับพอดีเมื่อกี้ ที่ได้ฟังที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดเนี่ยนะครับ มีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือผมคิดว่าท่านรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบคำถามที่ถูกถามไป นะครับ เลยสักคำถามเดียวที่ผมถามไปเดี๋ยวผมจะ
ครับครับ
list ให้ นะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งคือ ที่บอกว่าไม่มีลูกผมมีลูกแล้วครับลูกคนหนึ่ง4 ขวบลูกคนหนึ่ง8 ขวบเมื่อลูกผมอายุ15 ขวบผมจะขอหนังเรื่องนี้ไปให้ลูกผมดูแน่นอน คุณแม่ผมก็ดูได้ครับ นะครับผมไม่คิดว่าเราน่าจะไปพูดถึงแม่กันเนาะวันนี้แต่ท่านพูดก่อน ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แม่ผมดูได้ครับเพราะแม่ผมฉลาด นะครับอย่างนั้นผมขอทวนเรื่องคำถามแล้วกันนะครับ
แล้วผม คือผมอาจจะผมไม่ได้หมายความถึงคุณแม่ของท่านนะครับเพียงแต่
ผมเป็นคนพูดว่าลูกผมดูแล้วท่านก็บอกว่าลูกคุณดูไม่ได้หรอกแม่คุณก็ดูไม่ได้
อ๋อผมไม่ใช่นะผมเพียง
นะครับแต่ผมแม่ผมดูได้ครับแล้วก็พอดีมีเทปอยู่เดี๋ยวกลับไปจะชวนแม่ดูคืนนี้แม่ผมฉลาดครับ
ดูไม่ได้ผิดกฎหมาย
เมื่อกี้พี่สุรศักดิ์บอกว่าดูเป็นการภายในส่วนตัวได้
<laughs> ยังไม่ได้ยังไม่มีกฎกระทรวง
อ่ะอย่างนั้นผมว่าอันนี้มีข้อขัดแย้งอีกแล้วนะครับผมขอถามเป็นประเด็นเลยนะครับประเด็นที่หนึ่งในการพิจารณาเนี่ยนะครับ ทางท่านอาจารย์ได้บอกว่ามีจุดเดียวคือจุดที่มีการร่วมเพศกัน ท่านรัฐมนตรีบอกมี2จุดคือมีการร่วมเพศกับนักเรียนแต่ในข้อที่เขียน มาจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยครับที่อ่าน ในอันเนี้ยไม่มีอันไหนพูด specific แบบนั้นเลยนะครับเมื่อผมได้สอบถามคุณกอล์ฟแล้วเนี่ย ไม่มีใครบอกคุณกอล์ฟว่าแค่2หรือ1แล้วตอนนี้เราดันเอามาเป็นประเด็นที่พูดว่าถ้าคุณตัด1ผมให้คุณฉายแล้วคุณกอล์ฟเคยรู้ไหมครับว่าฉากไหน ไม่เคย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามีความผิดพลาดในการสื่อสารโดยจงใจหรือไม่จงใจก็ตามจนมาถึงวันนี้ถ้าผมจะไอ้นั่นก็คือว่า เอ๊ะมาตรฐานตรงนี้มันอยู่ไหน เราดูภาพยนตร์เรื่องนี้คำถามผมนะครับเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเราควรจะพิจารณาว่ามันควรจะถูกฉายให้คนอายุมากกว่า20 ปีดูหรือไม่โดยดูเป็นจุดจุดจุดหรือดูเป็นภาพรวมอันนี้คือคำถาม นะครับคำถามที่สองก็คือพอเมื่อเราพูดว่า ท่านมีหน้าที่ที่จะต้อง ขีดเส้นศีลธรรม ผมว่าปัญหาก็กลับไปอยู่ที่พรบเนี้ยดันให้โอกาสคนกลุ่มหนึ่งขีดเส้นศีลธรรมให้โดยที่ขัดต่อ รัฐธรรมนูญ เพราะภาพยนตร์ควรจะเป็นสื่องั้นคำถามที่สองผมก็คือทำไมไม่มีการบรรจุให้ภาพยนตร์เป็นสื่อ นะครับข้อที่สามก็คือทำไมเฟรสนะครับผมขอบอกว่าที่ว่าขัดต่อศีลธรรมอันดีที่มีในมาตรา 29 เนี้ยมันยังคงอยู่ ถ้าเราพูดถึงว่าการทำหนังแล้วไม่ได้ฉาย ผมว่าถ้าเป็นโทษสำหรับประชาชนคงเหนือโทษประหาร นะครับ ถ้าเราจะประหารชีวิตใครสักคนเนี่ยกฎหมายควรจะเขียนเพียงเท่านั้นหรือ การจะประหารชีวิตใครสักคนเราควรจะต้องพิจารณาแล้วว่าเขามีความผิดขั้นรุนแรง อย่างยิ่งยวด เราถึงจะประหารชีวิตเขาแต่นี่ภาพยนตร์ถูกเขียนแค่ว่าขัดต่อศีลธรรมอันดีแล้วเราประหารเลยลองนึกดูนะครับถ้าทุกๆท่านเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่กับคำว่าถ้าคุณผิดศีลธรรมอันดีคุณถูกโทษประหารคุณจะมีชีวิตอยู่ในสังคมได้หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่คนทำภาพยนตร์ถูกกระทำอยู่ นะครับคำถามผมก็คือทำไมต้องมีกรอบนี้ ทำไมต้องมีกรอบนี้เราหนีจาก2473มาแล้วเรามีกรอบนี้เพื่ออะไร และกรอบนี้ผมว่าวันนี้ในห้องสัมมนานี้เราจะหาข้อสรุปได้ไหมว่ากรอบนี้ควรจะมีอยู่หรือไม่ นะครับไม่งั้นมันจะเป็นการอย่างที่คุณธัญญาขอเรียกธัญญาครับบอกว่า ไม่อยากมาแล้วล่ะเพราะมาแล้วก็ต้องมาปะทะกับท่าน ผู้ที่มีความเห็นต่างแล้วมันไม่เกิดมรรคผลใด ผมว่าวันนี้มันน่าจะเกิดมรรคผลใดมรรคผลหนึ่งนะครับฝากท่านรัฐมนตรีว่าเราควรจะแก้ไหมเราควรจะฟังอะไร เราควรจะฟังประชาชนไหม เพราะผมรู้สึกว่ากรอบในการเซ็นเซอร์วันนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เราพิจารณากันว่าหนังเรื่องนี้ จิตใต้สำนึกเราคิดว่าไม่ควรปล่อยให้สังคมไทยมีหนังอย่างนี้แต่เราก็พิจารณาตามหลักกฎหมายว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ เหมาะสมที่จะให้คนอายุ 20 ขึ้นไปดูหรือไม่ซึ่งผมก็ขอยืนยันว่าคนอายุ 20 ขึ้นไปสมควรจะดูหนังเรื่องนี้ได้ตามสิทธิเสรีภาพของเขานะครับขอบคุณมากครับ
ผมตอบสั้นๆนะครับสังคมต้องมีกรอบศีลธรรมนะครับเพราะนั้นก็ ต้องมีนะครับแต่ว่าจะทำอย่างไรให้ยืดหยุ่น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตอบสั้นๆว่ากรอบศีลธรรมควรจะมีหรือไม่ ผมตอบนะครับควรจะมีนะครับ เรื่องที่สองนะครับที่ท่านถามว่าการทำหนังและไม่ได้ฉายเท่ากับเป็นการประหารชีวิต ผมก็เรียนนะครับตั้งแต่กฎหมายนี้ออกมาเนี่ยมีการประหารชีวิตโดย การเซ็นเซอร์การไม่ฉายครั้งเดียวนะครับแล้วก็ ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขอไปนะครับพูดตรงไปตรงมาคือก็มีการประสานงานกันในระดับหนึ่งนะครับท่านครับ ขอให้แก้นะครับขอให้แก้ จากนี้นะครับจากที่มีปัญหานะครับแต่ว่า ก็ท่านยืนยันนะครับท่านยืนยันที่จะไม่แก้ตรงนั้น ที่ท่านถามต่อว่าฉากของนักเรียนผมเรียนแล้วผมเป็นเสียงข้างน้อยนะครับ ผมไม่เขาไม่ได้ยกประเด็นที่ผมมาเนี่ยไปพูดนะครับ ประเด็นใหญ่ก็คือจากการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชายที่ถูกแบนนะครับ ส่วนชุดนักเรียนที่ถูกถอดออกและนำนักเรียนไปมีเพศสัมพันธ์นั้นนี่เป็นความเห็นผมแต่ว่าผม เป็นเสียงข้างน้อยนะครับซึ่งผมก็ยังยืนยันนะครับถ้ามีหนังเหล่านี้อีกและมีชุดนักเรียนที่เป็นผู้หญิงนะครับถูกเปลื้องเสื้อผ้าออกทีละชิ้นละชิ้นและนำไปขึ้นบนเตียงร่วมเพศผม แม้เสียงข้างน้อยผมก็จะขอเป็นเสียงข้างน้อยอีกนะครับเพราะว่าท่านทำให้เป็นศิลปะได้นะครับที่ผมเรียนแล้วนะครับคำวินิจฉัยไม่ชัดเจนอันนี้ผมรับไว้ครับท่านครับอันนี้จริงครับท่านครับ นะครับอันนี้ยอมรับเลยนะครับว่าคำวินิจฉัยท่านไม่ชัดเจนและท่านปฏิบัติยากครับเพราะว่าอย่างนี้ครับท่านครับเพราะว่า พอเราวินิจฉัยว่าเรื่องนี้ขัดต่อศีลธรรมนะครับมันต้องอธิบายอย่างท่านว่าเนี่ยนะครับขัดต่อศีลธรรมตรงไหนนะครับทีนี้เวลาเขาไปอธิบายครับว่าขัดต่อศีลธรรมตรงนั้นตรงนั้นบางทีมันก็อธิบายเกินเลยไปซึ่งมันชัดอันนี้ผมรับครับแล้วผมก็ได้คุยกับผู้บริหารซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้แล้วว่าคำวินิจฉัยท่านไม่ชัดและก็ปฏิบัติยากอันนี้ผมรับ
ครับขอบพระคุณครับ เล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะว่า คือตั้งแต่ตอนพิจารณารอบแรกนะที่ไปขอเรตติ้งเนี่ยเราขอตอนที่รอบสองคือตอนแรกเราได้ ห้ามไม่อนุญาตให้ฉายใช่ไหมฮะเราเสนอรอบสองไป ขอเข้าไปชี้แจง เราก็ไม่เคยได้เข้าไปชี้แจง ขอคำชี้แจงว่าขัดต่อศีลธรรมอันดีคืออะไรเราก็ไม่เคยได้เอกสารใดๆชี้แจง ไม่เชื่อไปตรวจสอบดูได้นะฮะหนูก็ยังไม่เคยได้เลย จนกระทั่งเข้าไป ในห้องประชุมใช่ไหมฮะที่ไปเจอท่านสุรศักดิ์แล้วได้มีการซักถามกันตอนนั้นใช่ไหมฮะหนึ่งครั้งเสร็จแล้วก็ มีการ เขาเรียกว่ายื่นอุทธรณ์ใช่ไหมฮะแล้วตอนที่ท่านคณะกรรมการบอร์ดภาพยนตร์แห่งชาติประชุมอยู่เนี่ยก็มีผู้หญิงโทรศัพท์มาหาหนู บอกว่าช่วยตัดภาพยนตร์บางฉากได้ไหม แล้วเขาจะพิจารณาหรือให้ถอนคำอุทธรณ์ก่อนได้ไหม แล้วก็จะพิจารณาใหม่หนูบอกว่าได้ค่ะฉากไหนคะ เขาก็อ้ำอึ้งไปหนูถามฉากไหนคะ เขาก็วางหูไปโทรมาอีกรอบสอง คุณธันวรินทร์คะช่วยตัดฉากบางฉากออกได้ไหมคะฉากที่มันลามกอนาจารนะคะ หนูถามว่าฉากไหนคะ หนูตัดได้ค่ะแต่ฉากไหนคะระบุให้หนูนิดนึงหนูไม่ได้เป็นคนหูหนวกนะคะแล้วหนูก็เข้าใจทุกอย่างได้ดีหนูบอกว่าตัดได้ค่ะฉากไหนก็ทุกฉากที่ลามกอนาจารนะคะ หนูเลยบอกว่าถ้าให้หนูพิจารณาหนังตัวเองเนี่ยหนูไม่มีฉากลามกอนาจารค่ะแต่ถ้าท่านบอกว่าฉากไหนลามกอนาจารให้หนูตัดเนี่ยหนูถามว่าฉากไหนไม่มีคำตอบให้หนูค่ะ และอีกเรื่อง unconscious นะคะอาจารย์ หนูเนี่ยถ้าอาจารย์ดูหนังเป็นจะทราบว่าหนังหนูเล่าพูดถึงเรื่องอะไรในฐานะที่อาจารย์สอนภาพยนตร์นะฮะถ้าอาจารย์เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยและที่สำคัญหนูไม่เคย อยากเขาเรียกว่าอยากเอาคนที่หนูอยากได้มาได้กันในหนังหนูมีเพศสัมพันธ์ปกตินะฮะแล้วหนูก็มีคนเอาหนูอยู่แล้วหนูไม่จำเป็นต้องอยากโดนเอาเลยไปทำหนังเรื่องนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ unconscious ของหนูที่หนูต้องอยากเป็นแบบนั้น นะแล้วเลยไปทำหนังเรื่องนี้เพื่อให้โดนเอาในหนังไม่เคยคิดนะฮะชีวิตหนูโดนเอาปกติ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะอาจารย์ subconscious ของหนูหรือ unconscious อะไรหนูที่อาจารย์บอกอาจารย์อยากรู้ไหมฮะ ที่มาของหนังเรื่องนี้นะฮะ หนูเป็นกระเทยอย่างหนูอยู่แล้วใช่ไหมฮะหนูมีหลานชาย ซึ่งหนูรักมากเขาก็รักหนูหนูเลี้ยงเขามาว่าพ่อเขาไม่เลี้ยง วันหนึ่งหลานชายไปอยู่บ้านหนูใช่ไหมฮะแล้วเขาก็อาบน้ำเสร็จหนูก็เอาเสื้อผ้าให้ใส่ เขาก็ไม่ใส่ เขาบอกว่าฟิล์มไม่ใส่เสื้อผ้าตุ๊ด หนูอยากรู้ว่าอะไรทำให้หลานหนูที่หนูเลี้ยงมาหนูรักหลานหลานรักหนูอะไรทำให้เขาไม่ใส่เสื้อผ้าตุ๊ด สังคมบอกอะไรกับเขาแล้วถ้าเราเป็นพ่อคนล่ะเราเป็นตุ๊ดเราไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อใครใช่ไหม เราไม่มีสิทธิ์เลี้ยงลูกได้เหรอเรามองตรงนี้มันเลยเกิดมาจากเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ subconscious เรื่องเซ็กแต่หนูกำลังพูดว่าทุกคนนะฮะให้ความสำคัญกับอวัยวะเพศมากเกินไปเราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าเรามีอวัยวะเพศนี้เอาไว้ปัสสาวะและสืบพันธุ์แต่บทบาททางเพศของเราในสังคมเรามีสิทธิ์เลือกด้วยตัวเอง อาจารย์น่าจะเข้าใจนะครับว่า unconscious ของหนูคืออะไร ขอบคุณครับ
แต่ผมคิดว่าความต่างนั้นก็มีความสวยงาม และผมเชื่อว่าความสวยงามนั้นเนี่ยนะครับก็คงไม่สามารถจบได้เพียงใน3ชั่วโมงนี้นะครับผมในฐานะที่ผู้จัดนะครับร่วมกับท่านรองศาสตราจารย์บรรจงนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตนะครับที่จะให้มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเป็นแม่ข่ายนะครับในการที่จะเริ่มต้นนะครับในการที่จะประมวลสังเคราะห์สิ่งที่ได้จากการพูดคุยใน3ชั่วโมงแรกนี้เนี่ยนะครับที่จะส่งให้พระท่านรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาในการที่จะแก้ไขนะครับกฎกระทรวงนะครับหรือกฎหมายต่างๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า3ชั่วโมงนี้ก็คงน้อยไปนะครับผมจะหารือกับท่านรองศาสตราจารย์บรรจงว่าจะดำเนินการนะครับที่จะให้มีเวทีสาธารณะที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้อย่างไรนะครับที่จะได้รวบรวมประเด็นนะครับแนวคิดต่างๆตรงนี้โดยเฉพาะยิ่งจากส่วนภาคประชาชนนะครับหรือรวมถึงการที่เราจะมีการเปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยของเราก็จะร่วมกับสถาบันการศึกษาอื่นๆนะครับในการที่จะได้ประมวลตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการรวบรวมนะครับรายชื่อนะครับอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้นำเรียนไปนะครับก็จะขอปรนนาตัวนะครับที่จะเป็นหลักนะครับที่จะได้ช่วยกันนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมหนังไทยของเราต่อไปนะครับก็คงจะขออนุญาตนะครับสั้นๆในเพียงเท่านี้นะครับ
ครับขอบพระคุณครับ